เอาละฮะ อยู่ๆนักแสดงหนุ่มนะครับอย่างบอส โตนนท์นะครับก็ถูกจับตาเรื่องซุกลูกครับเพราะว่าดูเหมือนว่าช่วงนี้เจ้าตัวนะครับจะชอบโพสต์ภาพอุ้มเด็กลงใน Instagram บ่อยๆนะครับล่าสุดเจ้าตัวบอกแล้วนะครับว่าเด็กที่เห็นเป็นเพียงแค่หลานเท่านั้นครับบังเอิญบังเอิญฮะหน้าตาที่ดูคล้ายตนมากทำให้หลายคนเข้าใจผิดนะครับว่าเป็นลูกของเขาเอง ส่วนเรื่องของหัวใจครับตอนนี้ยอมรับนะครับมีคนคุยนะครับเป็นสาวนอกวงการนะครับก็คุยกันได้สักพัก plan ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงของการศึกษาดูใจครับ
มีมีคุยฮะมีคุยมีคุยอยู่
คนในหรือคนนอก
คนนอกคนนอกวงการครับคุยมาน่าจะห้าเดือนแล้วฮะเข้าห้าเดือนเอ่อศึกษากันแต่ช่วงเนี้ย เอ่อเขาต้องเข้าใจว่าช่วงนี้งะน้ำกำลังขึ้น <laughs> กำลังรีบอยู่
มีน้อยใจไหม?
เออ
เออ
ไม่ครับก็บอกเขาเขาน่าจะเข้าใจตรงจุดนี้แล้วเพราะว่าเขาเขาคบกับเราเขาคุยกับเราอะไรเงี้ยเขาก็ต้องน่าเข้าใจแหละ น่าน่าจะแหละ
กลัวไหม กลัว กลัวไหมในอนาคตแบบ เฮ้ย ถ้าเกิดเรารับงานหนักขึ้นมาจริง ๆ แล้วเราไม่มีเวลาให้
มันอยู่ผมว่ามันน่าจะอยู่ที่การแสดงออกของเรามากกว่าเราคงเส้นคงวาเสมอต้นเสมอปลายเราจะถึงจะทำงานหนักไม่ได้เจอแต่ถ้าเรายังเหมือนเดิมเราไม่มีอะไร เปลี่ยนไปมันเขาก็คงไม่ว่าอะไรหรอก
ก็มีวาง แพลน อนาคตกับแฟนไว้ไหมคะ พี่
อืมผม
ขอไปสักพักก่อน
ผมไม่ไม่ได้วางแผนนะเพราะว่าเอ่อเราไม่รู้ว่าอนาคตอะไรจะเกิดขึ้นเราทำตรงเนี้ยทำปัจจุบันให้มันให้มันคงเส้นคงวาให้มันอยู่ตลอดรอดฝั่งดีกว่าซุกเด็กนี่คือ
ยังไงเออ
เป็นหลานครับเป็นหลานเป็นลูกของพี่ชายซึ่งน้องเนี่ยดันตาเหมือนผม
อืม
แล้วก็เส้นผมก็เหมือนผมเออเขาก็เลยว่าเป็นลูก
เหมือน
เราก็ไม่ได้บอกกันแหละแล้วก็ไปเล่นอุ้มอะไรเฮ้อหลานสาวใช่ฮะ
จริง ๆ ตอนนั้นตกใจไหม ตอนที่ได้ยินข่าวเลย
ก็ก็แปลกดีก็ขำดีฮะ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ